งวดนี้สะใจเบาๆ เข้าตรงๆ สองหกหนึ่ง งวดหน้าตามต่อเถอะป้าป๊ะขอ ชุดเด็ดวัดใหม่สี่หมื่น งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงค่ำ หลังจากทราบผลการออกรางวัลในงวดนี้ งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกสี่ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆมีโชคมีลาภกันบ้างไหม ยังไงป้าป๊ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่สมหวังปังๆกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังมีหวังและพร้อมที่จะสู้ต่อป้าป๊ะขอร้องจากใจจริง ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสี่ ที่จะถึงนี้ ชุดนี้แนวทางนี้ตามต่อเถอะ เพราะล่าสุดในงวดนี้ก็เข้าตรงๆ สองหกหนึ่ง และที่เด็ดไปกว่านั้นเฮลั่นต่อเนื่องมาแล้ว สิบแปด งวดติด นั่นก็คือชุดเลขอ่างน้ำมนต์สุดแม่นสุดปัง ที่ป้าป๊ะได้รับความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์วัดใหม่สี่หมื่นจังหวัดราชบุรี เพื่อให้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคน เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ตามมาตลอดก็คงไม่ต้องสงสัยถึงความแม่นความปัง เพราะนี่ถือเป็นงวดที่ สิบแปด ติดแล้ว ที่ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาถึงกับยิ้มหวาน เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาป้าป๊ะขอยืนยันความแม่นความปังในงวดที่ สิบแปด นี้ ด้วยภาพชุดเลขอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุดที่ป้าป๊ะได้ลงให้ ซึ่งก็จะเห็นเลข หนึ่ง สอง สี่ หก เกาะกลุ่มกันสวยงามมาก และแน่นอนค่ะ ใครจับชุด สาม ตัว สองหกหนึ่ง คงได้ยิ้มหวานสมใจอยาก แต่น่าเสียดายค่ะ ถ้าไม่มีเลขสี่มาเกาะกลุ่มด้วย คงได้เฮลั่นกันมากกว่านี้ ส่วนชุดของอาตี๋สำเภาทองที่ในงวดล่าสุดเข้า สองห้าห้าสอง ตรงๆ แต่มาในงวดนี้ถือว่าหลุดไปอย่างน่าเสียดาย เพราะจากภาพที่ป้าป๊ะลงให้มีคู่ หกแปด เกาะกลุ่มกันสวยงามมาก ว่าไปแล้วถ้าขยับ แปด เพิ่มอีกแต้มคงได้เฮลั่นอีกชุด เอาเป็นว่างวดหน้างวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสี่ ที่จะถึงนี้ ถ้าใครสายเลขอ่างน้ำมนต์ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ยังไงพระอาจารย์ท่านคงเอ็นดูพวกเราอีกเช่นเคย ส่วนบางคนอาจจะบอกว่าเลขเยอะไปจับคู่ไม่ถูกก็ตามนั้นเลยค่ะ เพราะของแบบนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนด้วย แต่ว่าไปแล้วในช่วงหลังๆนี้ชุดเลขที่เข้าส่วนมากก็จะเป็นชุดเลขที่เกาะกลุ่มกันอยู่แล้ว ดังนั้นถือว่าน่าสนใจมากค่ะ ป้าป๊ะเน้นย้ำอีกครั้งนะคะ งวดหน้าตามต่อเถอะ แอดขอร้องจากใจจริง สุดท้ายนี้ป้าป๊ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางวัดใหม่สี่หมื่นที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลและแนวทางดีๆ เพื่อให้ป้าป๊ะนำมาฝากเพื่อนๆทุกคน ยังไงป้าป๊ะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมทำบุญสมทบทุนในการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่า อายุร่วม เก้าสิบแปด ปี ที่พบว่ามีหลายๆส่วนผุพังไปตามกาลเวลา และควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างยิ่ง ยังยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะทางพระอาจารย์ท่านได้ฝากประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม เพื่อบอกบุญกับเพื่อนๆทุกคน ในการร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างห้องน้ำห้องสุขาจำนวน สิบ ห้อง ยังไงเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีของทางวัด ที่ป้าป๊ะได้แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าทำบุญสร้างอุโบสถสร้างห้องน้ำถือว่าได้บุญใหญ่ยิ่งนัก ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ